เปรี้ยวลงมาขี้เหงา
เปรี้ยวขี้เหงา
ชอบกิน
โอ้ทนายรำสวยมากเลยนะคะ ค่ะรำสวยมากเลยเดี๋ยวติดกดติดตามท่านทนายนะคะ ค่ะ ค่ะชวนกันไปแล้วฝนก็ตกนะคะ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องหนูน่าด้วยเด้อจ้าเด้อกดไลค์ให้แน่กดแชร์น้องกดติดตามพร้อมจ้า โอ้ยฝนหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะโปรยมาโปรยมา ลูกชายก็วุ่นวายเหลือเกินนะคะ
อืมชีวิตจังเปรี้ยว
ผม โอ้โหคึกอะไรก็ไม่รู้ฝนตกนะคะ
วุ่นวายชีวิตจังเปรี้ยวเนี่ย
ฝนตก ฝนตกคึกมากเลยนะคะฝนตก
เริ่มรอแบบเริ่มเริ่มรอวันนิกแล้วเนี่ย
เออใช่
นะนะ
เริ่มโตแล้ว
รูปร่างคล้ายนิกเลย
โตขึ้นเยอะเลยเนาะ
เออ
มันใหญ่หลายอยู่ด้วยเนาะ
เหมือนนิกเลย
นมเปรี้ยวโตขึ้นมากเลยนะคะ ซ่ามากเลย
อืม
อ๋อลูกชายก็ดีนะมันไม่ร้องตอนที่พวกเราไป
นะ
ดีนะครับที่ลูกชายไม่ร้องนะคะ ดีมากเลยอืม
บ่าวต่อยกินฮอด
ชินฮอด
กินฮอดโชคดีเนาะ
โชคดี
เออโชคดีเลย
อ่าบ่าวต้อยมาเล่นกับนมเปรี้ยวนะครับ
เออ
โตมาก็จะเล่นกับนมเปรี้ยวนี่เลย
สองรอบแล้วเอาขนมปังมาฝากด้วย จะไปยานแขวมันบ่แขวทั้งทั้งพันได้เกิดครั้งหนึ่ง
บ่
เออ
นั่น
เขาหวัดดีด้วยโอ้ก็มีหวัดดีเหมือนเจ้าโชคด้วย
อืม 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 อืมอืมอืมอื
เออเออ เขาอยากทักทายคนเขาอยากทักทาย
ม อื ม
เขาคิดถึงเจ้าโชคนะเนี่ย
อืม อืม
คิดถึงโชคเขา
อืม อืม
เที่ยวมัน
อืม
มุดไปทั่ว
พูดตัวใหญ่
เล่นไปทั่ว
ตัวใหญ่
โตขึ้นแล้ว
เออตัวใหญ่
โตขึ้นเยอะแล้ว
เปรี้ยว อ้วนขึ้นเยอะเลยอ้วน
อืมอืมฝนเขี้ยวฝนเขี้ยว
ทำไมจะโตกว่าห้องพี่นิกอยู่นะ
เออ มันเหมือนเจ้านิกเลย
หลงได้ถ้าบ่ใส่ปลอกคอนี่หลงเลย
ซี่นะครับสงขลาเบาต่อยมา
ค่ะ อ่ะขอบคุณนะคะที่รับชมผมนมเปรี้ยวกกอกครับ
ไปไกลมากนะครับ
ฝากช่องผมด้วยนะครับนมเปรี้ยวกกอกครับผม
เออ
อืม
เที่ยวมีอย่างขนมปัง
นมเปรี้ยวกำลังโตเป็นหนุ่มครับ อืม กำลังโตเป็นหนุ่มครับ กินแตะใส่ได้นั่น
ไม่ได้ไส้บ่เดี๋ยวนี้
เออ กินแตะใส่ เวลามันแลนหนอกมันขึ้นเลย
เป็นไอ้อันเฮ็ดมัน
เฮ็ดหมันนั่นค่าเฮ็ดหมันพันสอง
บ่
จ้าค่านั่นค่านี่น้ำพันหาพอดี
ก็ฉีดให้เบิดทุกอย่างซะนะ
จ้า
เออเออ
วัคซีนต่างหาก วัคซีนสามร้อยบ่แพงดอกวัคซีนวัคซีน
เออ เออครับครับ
วัคซีนรวม
ฉีดเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผม
หกโรคอืม
ยกห่าง
มันนี่กัดมากัดหันมากัดเจ้าเด้ย ว่าบ่บอกเด้ย อยากเล่นนำบ่าวต่อย
พี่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 โดนหัว
เอ้ยเพิ่นเพิ่นไอ้นกเฮ็ดให้แล้วพุ่นพุ่น
นั่นๆๆๆ
พุ่นเปรี้ยว หือ อยากเล่น
กิน
นามีแต่ดินไปเล่นดินมา
เออไปหาเล่นดินแล้ว
ฟอด
มันมักเล่นดิน
ฟอดแต่ดิน
มันหมักดุด
บ
หมักดุดดิ่น
อืม อืม
นมเปรี้ยว
เอา
คือหมูนี่
ชอบดุแล้วก็พี่น้องนะนมเปรี้ยว
ขอบคุณครับผม อืม
ดมกลิ่น